สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ The Documentary แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2 กับ
ครับ
EP สุดท้าย EP ที่ 6 ก็จะเป็นเบื้องหลังของEP
อ่ะฮะ
ที่แล้ว
ปีที่ห้า
EP 5 เนาะที่เราดูไปตัวเต็มก็ต้องบอกว่าจบลงแบบ
อืม happy
happy นะสองคนก็คือกลับมาคบกัน
ใช่
ก็เป็นการเหมือนลองเสี่ยงแหละ
ให้โอกาสให้โอกาสซึ่งกันและกัน
อืม
ก็คือตัวโอเอ๋วเองก็คือเสี่ยง
ใช่ อืม
อืม
ที่จะกลับมาคบหากัน
อืม
แล้วก็ดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าจริงๆใจเรื่องของเขาอะก็คือมีเต๋อยู่อะ
ใช่
อืม
อืม
แล้วเต๋ก็คือรักมันก็เลยแบบคลิกกันนะครับก็ต้องไปดูแล้วว่าเบื้องหลังจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ใช่
ปี 4 senior
Senior จบการศึกษา
EP 5ก็มันจะเริ่มต้นที่แบบเหมือนข้ามมาอีกปีหนึ่งเลยกำลังจะเข้าสู่โลกของการทำงานกัน ซึ่งเราก็จะได้เห็นทั้งสองคนได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้เหว ช่วยดูแลคุณเต๋ให้หน่อยดินะฉันต้องไปจัดห้องก่อน
ไง นี่เป็นไงบ้างอะ สบายดีปะ แล้วมึงอะ สบายดี
บทสรุปความสัมพันธ์ Rolling Together
คือมันเป็นเรื่องราวหลังจากที่โอเอ๋วรู้ว่าเต๋กำลังจะทำ thesis ละคร เต๋ก็ชวนไปดู แต่พอโอเอ๋วไปดูปุ๊บกลายเป็นว่าบทละครนั้นมันเล่าเรื่องของเขาสองคน
แล้ว ถ้ากูไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแล้วอะ มึงจะว่ายังไง
กูก็คงโกรธอะ คงจะหาเรื่องทะเลาะกับมึง และถึงจะเลิกทะเลาะกันแล้ว กูก็คง คุยกับมึงน้อยลงเรื่อยๆอะ เพราะเราก็คงไม่ค่อยมีเรื่องที่สนใจเหมือนกันแล้ว
โอเอ๋วเขา hurt กับเต๋มามาก แล้วพอเต๋มาง้อคืนดีแบบนี้ มันทำให้โอเอ๋วรู้สึกว่าแบบไม่ชอบอยากมาง้อคืนดี แต่ในขณะเดียวกัน พอเขามาทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหว
หวั่นไหว
โอเอ๋วก็เลยไปเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาบาส
อืม
มันเป็นแค่ทรงมึงอะนั่งเละเองเขาต้องมาลำบาก
ทักเรื่องแต่งงานใช่ไหม
ทำไมพี่ทำอะไร
ไม่ด่า ก็ รู้แค่ว่าเขาเลิกกับเต๋ไปแล้วครับก็ กลับมาเป็นที่ปรึกษา รับบทเป็นที่ปรึกษาที่นี่ใช่ใช่ใช่ เหมือนเขาแบบนัดเรามาไงว่าเราอยากปรึกษาเราเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร love expert อะแบบรู้เรื่องรักทั้งหมดเลยแต่ตัวจริงคือไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมกูเจอหน้าแม่งรอบเดียวแล้วกูต้องใจอ่อนวะ กูไม่อยากแพ้อะ ทำไมกูต้องแพ้คนนี้ตลอด
เอาจริงๆกูว่านะแบบ ใจเราอะ มันเลือกไปแล้วไง มันห้ามไม่ได้หรอกเว้ยว่าไม่ให้แพ้
ไม่ได้อะ กูต้องให้มันกลับมาเหรอ
โอเอ๋วเขาเลยแบบเหมือนมาวิเคราะห์ตัวเองนั่งคิดไปคิดมาว่าจะเอายังไงไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่จะหยิบเอาข้อความเก่าๆของเต๋กลับขึ้นมาอ่าน
อ๋อ เป็นแบบว่ากระวนกระวาย
กระวนกระวายใจ
แต่ชอบฉากนี้นะ
ซีนเนี้ยตอน read through ครั้งแรกมั้ง read through นักแสดงครั้งแรกทั้งบิวกิ้นแล้วก็พีพีเขาได้อ่านบทครบ5 EP อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็น EP ที่5แล้ว มันเป็นข้อความในไลน์คือจริงๆแล้วพอมันเป็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะให้นักแสดงคนที่เช่นถ้าเป็นข้อความของโอเอ๋วพีพีก็ออกเสียงออกมาเลยพอมันเป็นข้อความของเต๋ พี่วุ้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าก็ให้บิวกิ้นต้องอ่าน
กูเห็นแก่ตัว กูไม่เคยคิดถึงใจมึง กูทำลายเราสองคน กูผิดอะไรทุกอย่างกูขอโทษ
โอเอ๋วพยายามฮึบแล้วเลื่อนข้อความขึ้นไปอีก
กูรู้ว่ามึงคงรำคาญ
อ่านได้ฟังเลย
ที่ กูส่งข้อความมาบ่อยๆมึงไม่อยากเจอหน้ากูก็ได้
แต่อย่างน้อยคุยกับกูได้ไหม กูอยากรู้ว่าตอนนี้มึงเป็นยังไงบ้าง โอเอ๋วเลื่อนข้อความขึ้นไปอีก
ตอนที่อ่าน EP 5 รู้สึกว่า flow ของซีนที่มันเล่ามา มัน touch เรามากเลย ผมเป็นคนอินกับพวกสิ่งของหรือหลักฐานอะไรเงี้ย ชอบการย้อนกลับไปค้นหาความทรงจำของตัวเองแล้วมันทำให้เรารู้และเราจำได้ว่าณตอนนั้นที่เราพิมพ์มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรารู้สึกอะไร
โอ้สำหรับกูอ่ะไม่มีใครแทนมึงได้ มึงคือคนสำคัญในชีวิตกูนะ
เราว่าตัวบิวกิ้นกับพีพีเองก็คงจะเชื่อมโยงตัวละครเต๋กับโอเอ๋วมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเห็นการเติบโตของตัวละครมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนวันนั้นก็อ่านไล่ๆกันมาตั้งแต่ EP 1 2 3 4อะไรเงี้ยคือบิวกิ้นก็คงเข้าใจตัวละครตัวนี้มากๆว่าโอเคมันทำผิดพลาดแล้วมันก็รู้สึกผิด
ทำไมถึงอยากกลับมาหาเขา
ว่ามันคงแบบเหมือนไปลองใช้ชีวิตอะแล้วเหมือนกับว่า
อืม
มันคงไปเรียนรู้อีกสักพักหนึ่งแล้วเหมือนมันถึงได้คำตอบว่าจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่ผมว่ามันคงไม่รู้สึกมีความสุขเท่าแบบเท่าตอนนั้นมั้งมันเลยรู้สึกว่ามันเลยแบบกลับมา
แม้แต่ตัวพีพีเองเราว่าน้องน่าจะเก็บมวลอารมณ์ตอนวันรีทูไว้ในใจแล้วว่าวันจริงน้องก็เลยแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
อ๋อตอนที่มานั่งเลื่อนดูพอดีไงก็คือเหมือนเก็บเอาไว้แล้วพอมานั่งดูก็แบบ
อืม อ่า
มันปล่อยเลยใช่
โฟเลยอะไรเงี้ย
มันก็ทำให้ตัวโอเอ๋วรู้ตัวแหละว่าที่จริงสุดท้ายแล้วอะที่เขารู้สึกว่าเขา move on ไปได้อะ ทำเป็นไม่สนใจทำเป็นแบบว่ามันไม่มีอะไรแล้วกับแบบความสัมพันธ์เนี้ยแต่ที่จริงแล้ว เขาก็ยังรักเต๋เหมือนเดิมทุกๆวัน
Reunion
เต๋
งานแต่ง
สิ่งที่เธอชอบใช่ไหม
EP นี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเราจะได้เห็นตัวละคร ทั้งใหม่และเก่าทุกตัวกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พอบาสกลับมาแล้วมันดันมีงานแต่งโกมุนเข้ามาก็เลยเหมือนกับว่ามีไอเดียเขียนบทกันว่า เอ้ยหรือก็ให้แก๊งเพื่อนเก่าๆกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับพวกเรา
อยู่
ว่ามา ไม่เป็นไงบ้างวันนี้
สบายดีฮะ
มารวมกัน
ก็ตื่นเช้านิดหน่อยแต่ก็สบายดี
ก็สบายดีครับ
ไม่ใช่
ของเขา
ก็ดีจริงๆผมว่ามันมาในพอมันเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปมันก็เขาเรียกว่ามีการเติบโตในเรื่องของตัวละครแต่ละคนมาก็ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ย เหมือนใน part แรกแต่ว่ามันผมว่ามันก็จะเป็น เคมีอีกแบบหนึ่งที่เหมือนเพื่อนมัธยมที่พอผ่านเวลาโตกันแล้วแบบกลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันยังมีกลิ่นอายของความเป็นแบบเราอยู่
มันจะมีแบบ feel เนี่ยผมว่ามันจะอบอุ่นในแบบ
ใช่
เปลี่ยนหมดแหละยกเว้นคนถ่ายเบื้องหลัง
ไม่เปลี่ยนนะ
ถ่าย
ถ่ายเดิม เฮ้ย
เอ้ย
moment
moment
นี่สร้างบรรยากาศนะ
เอาเฮ้ยเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย เป็นมิสเตอร์บีน
ชุดเหมือนมิสเตอร์บีนเลย
ขี่ไม่กวาดขึ้นไปดิ เล่นกีตาร์หน่อยดิเล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อย
เออ
เออ
เออ รู้แล้วว่าเกิดทันอ่ะ
ช่วยเก็บภาชนะ
เต๋เขามีสมาธิแล้วนะ
อืม
เต๋ต้องดราม่า ใส่เลย
เว้นนิดนึงก่อนเราค่อยกอด จังหวะนี้
โอ้ยพี่บีน่ารักจัง พี่บัวนี่ไงเป็นโนซึมิ
พี่บัว
หน้าเขาแบบคล้ายเป็นแนวแบบญี่ปุ่นเลยนะจริงๆนะ
เออ
เออ
Action โอเอ๋ว
โอ้โห ดีเก่งมาก
ไหนเพื่อนบอกว่าติดงานไง
งานแต่งโกทั้งทีอะยังไงโอก็ต้องมาครับ อันนี้ของขวัญครับ
ขอบใจนะไม่เจอนานเลยเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
โก้ครับโก้เมื่อกี้เหมือนจะจีบโอเอ๋ว
เขาจีบตัดหน้า
เออ
ขอบใจนะ
นี่สายตา ทำไม่ไหว
มันทำไม่ไหว
ว่า
วันแต่งงานจะจีบอีกคนนึง
บอกไงทำไมเลิกกับเต๋ พี่ชายเขาดีกว่าไง
เออน่ะ
เออ
มีทั้งบ้านมีทั้งรถ มึงเลือกจับต้อง
จริงๆเราก็อยากให้คนดูกลับไปที่ภูเก็ตด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนกลับไปที่จุดเริ่มต้น
อืม
ให้โอเอ๋วได้กลับไปเจอบรรยากาศเหล่านั้นแล้วก็ได้พบว่าจริงๆทุกคนเขาก็ยังต้อนรับเราอยู่เหมือนเดิม
อืม
สุดท้ายเรื่องทุกอย่างมันวนกลับมา ในสถานที่เดิมเนาะ
อืม
มันคือสถานที่ที่ตัวละครสองตัวมันผูกพันกันมากมันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แล้วก็มาจนมาถึง
อ่าใช่
EP 5 ที่เป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ กูกลับไปคิดมาแล้วนะว่า ถ้าเรากลับมาคบกันอะ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ที่เราจะไม่มีปัญหากันอีกในอนาคตอะ แต่กูกับมึงตอนนี้ดิ เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ เพราะงั้น เราไม่ต้องสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไปก็ได้ ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไป เพราะกูแค่อยากอยู่กับมึง
อ๋อตอนรวม
เฮ้ย โคตรเอาเรื่องอ่ะ จริงๆเราอยากให้ได้มวลว่าแต่ละคนตอนนี้ก็โตกันไปแล้ว
เฮียขอดูหน่อย
ให้เห็นหน่อยว่าชีวิตเขาตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง การได้เห็นทุกคนกลับมาเล่านิดหน่อยว่าตัวเองตอนนี้ตัวเองมีชีวิตยังไงเราบ้าง มันก็ช่วยย้ำเรื่องราวการเติบโตเหล่านี้ได้ดี
ตอนเต๋
เต๋ว่าเติบโตแล้วทุกคนก็เติบโตไปด้วยกัน
ไม่บอก
มันกลับไป wrap up ตัวละครพวกนี้ให้ครบโดยการจบซีรีส์แปลรักทั้งสอง part ไปด้วยกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับผมมันคือเรื่องอย่างที่เรารู้มันคือ coming of age นะสำหรับผมมันคือการเรียนรู้มนุษย์ แล้วมนุษย์คนนี้ ส่วนหนึ่งคือเรา เอาตัวเองลงไปเล่นเป็นตัวละครด้วย เอาประสบการณ์ที่เหมือนเคยผ่านมาใส่ลงไปในความเป็นตัวละครด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้จากหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำได้เรียนรู้จากตัวละครด้วย ผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสได้อยู่กับตัวละครไหนแบบนี้หรือเปล่าที่เหมือนกับว่าเริ่มต้นจากจุดจุดหนึ่งของชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตของมันจนมันโตขึ้นโตขึ้น มีจุดเปลี่ยนแปลง มีการเติบโตอะไรต่างๆ มากมายมากมายจนสุดท้ายมามีจุดจบอยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานเหมือนกันหมายถึงนานทั้งในไทม์ไลน์ของเรื่อง แล้วก็นานในเรื่องของไทม์ไลน์ของการถ่ายทำ
แบบน่ารักนิดนึงแบบใส
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำให้กล้องดูหน่อย
มันเป็นการเดินทางที่มีคุณค่าสำหรับเรามากๆอะไรเงี้ยมันแบบเป็นครูที่สอนชีวิตเราเลยแหละ ซีรีส์จบแล้วแต่ว่าชีวิตเรื่องราวของตัวละครมันยังไม่จบหรอก แต่เราว่ามันคือชีวิตมั้งที่เราจะไม่มีวันรู้ว่า
ไม่รู้
อืม
มันจะมีอะไรต่อไปข้างหน้า
ถูกต้อง
ตัวละครของเราอะ
มันคืออนาคต
เต๋โอเอ๋วมันน่าจะเรียนรู้มามากพอแล้วว่า เราจะใช้ชีวิตกันไปข้างหน้าต่อไปยังไง
เออจริง
แล้วเรารู้สึกว่าคนดูก็น่าจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ก็คือมันแบบว่า
อืม
จบแบบไม่ต้องมีซีซั่น3อะไรต่อแล้วนะคือ
ใช่
อืม
มันเป็นเรื่องของอนาคตแหละ
ใช่
อืม
ก็จริงๆเราสองคนก็รู้สึกว่า อยากจะขอบคุณ คนแรกเลยคือขอบคุณพี่บอสที่เหมือนกับว่าเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็แทบจะเป็นทุกๆอย่างของโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ต้นมาจนจบถึง part 2เข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ขอบคุณพี่บอสที่จริงๆ ให้โอกาสเรามาตั้งแต่รักฉุดใจแล้วก็
อืม
ยังเชื่อมั่น ว่าเราสองคนจะก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงนำได้ ขอบคุณพี่ยงที่เป็นเหมือนพ่อใหญ่คนหนึ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์คอย ดูทุกๆอย่างของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคอยคิดเผื่อเราคอยสอนเราหลายๆอย่างทั้งด้านของการทำงานคอยเป็นที่ปรึกษาเราในเรื่องส่วนตัวด้วย ขอบคุณพี่มีนที่เข้ามาทำแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็ แชร์จิตวิญญาณของความอยากจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดเหมือนกับพวกเราทุกคนขอบคุณนักแสดงทุกคนขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้ง2 part ผมรู้สึกว่าทุกๆคนเราแชร์ ปณิธานเดียวกันอยู่ แล้วผมดีใจมากที่เราได้มาทำงานทุกคนมันคือความสำเร็จของทุกคน
โอ
เอ้อ
ถูกต้อง
แล้วก็ขอบคุณพีพีที่จริงๆเหมือนเป็นอย่างที่ผมบอกตลอด มัน ไม่รู้จะพูดอะไรมันเหมือนเรา เดินทางร่วมกันมาตั้งแต่ก่อนซีรีส์เรื่องนี้แล้วจนมาถึงซีรีส์เรื่องนี้เราก็ไม่เคยทิ้งกันเราก็สู้ผ่านมันมาด้วยกันตลอดจนวันนี้มันก็ถึงจุดจบของซีรีส์เรื่องนี้ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงจบซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราจะมีโอกาสได้วนมาเจอกันอีกหรือเปล่าแต่ผมดีใจมากที่เหมือนกับว่า คนที่ร่วมเดินทางกับผมมาที่ผ่านมาเป็นพีพีแล้วเรารู้สึกว่าเราช่วยกันมาตลอดแล้วผมโชคดีมากเลยครับ
ที่จริงสำหรับพีก็ ขอบคุณเหมือนกันก็คือขอบคุณที่แหละก็คือขอบคุณพี่บอสที่ สำหรับพี่รู้สึกว่าพี่บอสมองเห็นพีในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นมาตลอดแล้วก็
อืม
ให้โอกาสพีมาตลอด ใน ทุกๆงานเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวพีมากอะไรเงี้ยก็
อืม
รู้สึกว่าก็ขอบคุณพี่บอสแล้วก็ขอบคุณพี่มีนที่ได้ทำแบบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2วันนี้สำหรับพวกเราสองคน ขอบคุณ NadaoBangkok เนาะ ขอบคุณนาดาวมิวสิกขอบคุณ พี่ยงขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้งสองภาคเลยสำหรับพีทุกคนมีผลกับพีมากทุกคนเป็นกำลังใจให้พีแบบมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณโปรเจกต์ BKPP Project ที่ทำให้เราเดินทางมา ด้วยกันจนถึงวันนี้แล้วก็ ขอบคุณบิวกิ้นด้วยเหมือนกันที่ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็จนมาถึงวันนี้ ก็ยังเป็นคนที่พีรู้สึกว่า ทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้นทำให้ โปรเจกต์ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วก็ทำให้ พีก็เป็นพีทุกวันนี้แล้วก็ มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกๆคนแล้วก็เพราะบิวกิ้นด้วย
แม่ เขาขอแล้วแต่ง
<laughs>
ความตั้งใจของเราทั้งสองคนเนาะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็ อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับทั้ง part 1แล้วก็ part 2ก็ ยังไงก็ฝากแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วย
โอ้ จบไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
อิ่มเอม
เนี่ยแหละพอได้ดูเบื้องหลังก็แบบนะทำให้เราอย่างที่บอกคือพอเห็นเบื้องหลังปุ๊บทำให้เข้าใจการแสดงเข้าใจซีรีส์มากขึ้น
อืม สิ่งที่เขาต้องการจะสื่ออะไรเงี้ย
ใช่
อะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ความทุ่มเทของตัวนักแสดงเองด้วย
อืม อืม
แล้วก็ทีมงานอืม
ที่มาทุกคนด้วยที่แบบว่าตั้งใจทำผลงานดีๆแบบนี้ให้คนดูได้ดู
ครับ
ใช่
จริงๆนะครับแล้วก็น่ารักมาก
อืม
พีพี
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะยิ่งดูยิ่งหลงน้องคือ
แล้วแบบป่วนป่วนคนอื่นด้วยนะ
แบบปวดเลยนะชอบจังหวะที่ชอบที่สุดแหละแก๊กที่แบบว่าโกหุ้นอ่ะ
อ๋อ
ที่แบบมองตัวโอ้ยอยากจะเดินมาหาแบบว่า อย่ามองอย่าแบบอย่ามองเหมือนจะจีบน้อง
เหมือนจะจีบเออ
เออ
<laughs> พี่บอกว่าก็ดูเซ็กซี่ใช่ไหมได้
โก
เออ ตลกดีตลกดีน่ารักนั่นก็คือสีสัน
ใช่
อืม
อืม
ของตัวในกองถ่ายเนาะ
ใช่เบื้องหลัง
ก็มีหลากหลายมุมมองหลายแง่มุม
ใช่
แล้วก็ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันก็จบไปแบบว่าสมบูรณ์แล้วโดยที่
สมบูรณ์อืม
อืม
ไม่ต้องแบบไปมี part 2 part 3อะไร
ใช่
ให้แบบเยอะแยะเพราะ
อือฮึ
เนี่ยแหละมันคือได้เห็นจุดเริ่มต้นของตัวละครทั้งสองตัว
อืม
แล้วก็มาถึงอุปสรรค
อืม
จนสุดท้ายคือเขาก็กลับมาคบกันอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
ต่อจากนี้มันก็จะเป็นเรื่องของอนาคตของ
อนาคต
ใช่
การใช้ชีวิตคู่แล้ว ซึ่งไม่มีใครสามารถรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง
อืม
นั่นก็คือสิ่งที่ซีรีส์พยายาม
จะบอกอืม
จะบอกเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่พยายามทำให้รู้ว่าจะเป็นไปในทางไหนเพราะ
ใช่
อืม
อืม
ว่าชีวิตคู่คนเรามันไม่สามารถรู้ได้
ใช่
ใช่
ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
เป็นเรื่องของอนาคต
อืม
อืม
นั่นก็เลยเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการปิดแบบปลายเปิด
ใช่
ใช่ใช่ปลายเปิด
ที่เป็นปลายเปิดเนาะที่ให้คนได้ไปคิดอีก
อืม
ทีหนึ่งว่าอาจจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแค่นี้ก็คือสมบูรณ์สุดๆ
อืม
ครับ
แล้วสำหรับเรา แล้วก็ happy มากที่ดูเรื่องนี้มาตั้งแต่
อืม
part 1ยัน
หนึ่งครับ
อืม
part นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ดูแล้วครบทุกอารมณ์
อารมณ์
อืม
ครบทุกรสจริงๆ เวลาโหเวลาเกรงก็คือจิกตีนอะคือแบบ
อ่าฮะ
อืม
ใช้คำว่าจิกตีนเลยคือแบบลุ้นไปกับตัวละครลุ้นไปกับแบบ
จริงพอเวลาหวานก็หวานหวาน
หวาน
อืม
อืม
จริงๆดราม่าก็คือ
ก็ไปสุดเลย
สุด
สุดแบบสุดสุดกู่จริงๆอะนะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังวนกลับมาเป็นความ
<laughs> อืม
happy
อืม
เป็นความสุขให้กับทุกคนดูได้ทุกคนจริงๆนะครับ
ครับ
โอเคนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ Reaction The Documentary แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2กับ EP ที่ 6 นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา 3 คนขอตัวลาไปก่อน แล้วก็กลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ